สวยจริงน้อง ยิ่งจ้องยิ่งงามบาดใจ แน่จะสวย ติดใคร บอกหน่อยได้ไหม ลูกใครเล่าหนอ สวยจริงแท้ เหมือนแม่หรือว่าติดพ่ออยากควงแขนเดินคลอ รังเกียจไหมน้องขอเดินด้วยคน
พี่ศรรามตอกย้ำมาทำต่อแย น้องก็สวยติดแม่ ยังอีกไม่พอเหมือนพ่ออีกคน แกล้งหลอกถามศรรามแกล้งทำเป็นสน บ้านของน้อง ยังจนยังไม่มีคนมาคอย take care